ครับเพื่อนๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญร้านนะครับของน้องฝ้ายการช่างนะครับ ผมและภายในวันงานนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงเพลพระนะครับ แล้วก็จัดเลี้ยงอาหารนะครับ ให้กับแขกนะครับที่มาร่วมงานนะครับ ผมและยังมีนะครับบูธเครื่องมือช่างนะครับ มาจัดแสดงนะครับมากมายนะครับ ผมทั้งมากิต้านะครับดีวอลโอซุกะคูฟิกนะครับ แล้วก็พัมคินนะครับ มาจัดแสดงนะครับให้แขกที่มาร่วมงานนะครับ แล้วก็พี่ๆอินฟูสายช่างนะครับ ที่มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ กับฝ้ายการช่างนะครับ อันนี้ผมก็ได้ร่วมเล่นกิจกรรมกับทางดีวอลนะครับ กับพวกพี่ๆอินฟูสายช่างกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ เป็นกันเองมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับยังไงนะครับผมก็ขออวยพรให้กิจการนะครับของน้องฝ้ายการช่างนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ เฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับร้านน้องฝ้ายการช่างนะครับ ก็จะเป็นศูนย์บริการนะครับ ซ่อมเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ และก็จำหน่ายด้วยนะครับ ทั้งแบบออฟไลน์ แล้วก็แบบออนไลน์นะครับผมสำหรับที่ตั้งร้านนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่แหลมฉบังนะครับชลบุรีใครจะไป อุดหนุนน้องนะครับ หรือไปไม่ถูกนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Google Map แล้วก็พิมพ์ว่าฝ้ายการช่างนะครับผมหรือใครจะสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ก็สามารถเข้าไปสอบถามที่เพจฝ้ายการช่าง หรือเข้าไปดูได้ที่ TikTok นะครับของน้องฝ้ายการช่างนะครับผมสนใจตัวไหนก็ลองเข้าไปสอบถามกันดูนะครับ น้องเขาสต็อกไว้รอแบบจุกๆกันเลยนะครับ